ถ้ากูไม่เผาใบมีดเกิดมีเชื้อบาดทะยักติดอยู่แล้วก็ มึงซวยแน่ไอ้สม ไอ้สอนชูใบมีดอาบน้ำมันไฟแช็ก ที่ขณะนี้ลุกเป็นไฟส่งประกายเขียวปัดจนกระทั่งดับ แล้วต่อจากนั้นก็พลิกใบมีดด้านล่างขึ้นมาเอาน้ำมันลอนสันเทราดจุดไฟอีก เล่นเอาไอ้สมซึ่งถูกยัดปากด้วยผ้าเช็ดหน้ารอเวลาผ่าตัดสดเอาหัวลูกดอกหน้าไม้ออกจากไหล ถึงกระจ้องตามองด้วยความสยองใจ ไอ้ปอง ช่วยล็อกแขนไอ้สมด้วยเว้ย พอไฟที่เกิดจากการลุกไหม้ของน้ำมันไฟแช็กบนใบมีดดับลงเท่านั้น ไอ้โย่งก็หันไปพูดกับไอ้ปองด้วยน้ำเสียงเครียดๆและก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไปไอ้ปองก็ปาดเข้าไปนั่งอยู่เบื้องหลังของเพื่อนร่วมทีมผู้เคราะห์ร้าย แล้วล็อกแขนเอาไว้แน่นตึบ ไอ้สมสะดุ้งสุดตัวเมื่อไอ้โย่งใช้ปลายมีดกรีดแขนเสื้อของมันขาดดังแควก แต่แล้วในพริบตาต่อมามันก็ต้องแอนตัวด้วยความเจ็บปวดเมื่อปลายมีดจากมือไอ้สอนกรีดลงไปตรงที่โดนลูกดอกปักเดอยู่ที่บนหัวไหล่มันจนเจ็บแผลไปถึงขั้วหัวใจ อย่าดิ้น มึงจับแน่นๆไอ้ปอง ไอ้สอนเน้นเสียงคำพูดกำชับไม่ให้เพื่อนคู่หูดิ้น และพร้อมกันนั้นมันก็หันไปสั่งให้ไอ้ปองล็อกแขนไอ้สมแน่นขึ้นกว่าเดิม ปลายมีดกรีดปากแผลต่อไปอีกยังไม่ปลานีปลาใส ไอ้สมตาเหลือกโพลนเหงื่อการทะลักออกมาตามใบหน้าเป็นเม็ดๆความเจ็บปวดทำให้มันดิ้นอย่างไม่คิดชีวิต พร้อมกับทำเสียงอึกอักอยู่ในลำคอ เล่นเอาไอ้ปองนั่งล็อกแขนอยู่ทางเบื้องหลังเกือบจะทานกำลังไม่ได้ ออกแล้ว ไอ้สอนอุทานออกมาด้วยความดีใจเมื่อมือข้างที่จับโคนลูกดอกกระชากปลายลูกศรซึ่งเป็นเหล็กแฉกสามเหลี่ยมปลายแหลมหลุดโผล่ออกจากรอยแผลบนหัวไหล่ โดยมีเลือดทะลักตามออกมาแดงฉานอย่างน่าสยองใจ พอไอ้ปองปล่อยมือไอ้สมก็ใช้มือดึงผ้าเช็ดหน้าที่ยัดปากออกแล้วคลางออกมาดังๆด้วยใบหน้าเยเก ปวดชิบหายวายวอดเลยมึง ลูกดอกมันจะอาบยางน่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ กูจะไปตรัสรู้ได้ยังไงวะ ถ้ามันอาบยางน่องเอาไว้ประเดี๋ยวก็รู้ ไอ้สอนตอบห้วนๆแล้วเช็ดใบมีดกับขากางเกงตัวเอง พอนึกขึ้นอะไรขึ้นมาได้ก็โยนลูกดอกทิ้งไปด้วยท่าทางบาดๆในพิษสงของยางน่องอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ผ้าพันแผลไอ้ปองเอาผ้าพันแผลมาเร็วขวดติงเจอด้วย เมื่อเห็นเลือดที่ไหลไอ้สมไหลออกมาอย่างน่ากลัว ไอ้โย่งซึ่งกลายเป็นหมอผ่าตัดจำเป็นอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ก็ละล่ำละลักให้เพื่อนคู่หูรีบหยิบผ้าพันแผลและขวดทิงเจอในเป้สนามบนหลังม้าต่างมาใส่แผลหัวหน้าทีมโดยด่วน ไอ้ปองกระโจนพรวดกลับไปณบริเวณห้วยที่ผูกม้าต่างเอาไว้ แต่แล้วมันก็ต้องหยุดชะงักกึกเมื่อเห็นหมาต่างซึ่งโดนลูกดอกหน้าไม้ปักเดอยู่ที่สะโพกล้มตัวลงดิ้นพลัดพลาดกับพื้นยังไม่ทราบต้นสายปลายเหตุ เฮ้ย มึงเป็นอะไรไปวะ ความตกใจทำให้ไอ้ปองลืมตัว ร้องตะโกนถามออกมาดังๆ ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง หมาต่างตัวเคราะห์หลายดังกล่าวดิ้นพลาดอยู่ชั่วอึดใจก็หายใจสะอึกสะอึกติดๆกัน แล้วจากนั้นอาการดิ้นก็ยุติลงไปเป็นปลิดทิ้ง เล่นเอาไอ้ปองต้องคุกเข่าลงไปดูอาการอย่างชนิดแทบไม่หายใจ พอเห็นบาดแผลตรงบริเวณที่ลูกดอกหน้าไม้ปักเดอยู่กลายเป็นสีม่วงคล้ำผิดไปจากบาดแผลธรรมดาทั่วไปเท่านั้น ไอ้ปองก็วิ่งผละกลับไปหาไอ้สอนอย่างขวัญหนีดีฟอ ปากก็ละล่ำละลักไปตลอดทาง หมาต่างตาย แผลมันกลายเป็นสีม่วง ลูกดอกมันต้องอาบอย่างน่องแน่ๆ และก็ดูเหมือนว่าไอ้ปองตะโกนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ไอ้สอนซึ่งนั่งประคองไอ้สมอยู่ก็โวยวายออกมาด้วยความตกใจ เมื่อร่างของหัวหน้าทีมตะแคงตัวลงไปนอนกับพื้นในสภาพดิ้นทุรนทุรายเหมือนกับจะได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ไอ้สมมึง เป็นอะไร ชิบหายแล้วบาดแผลทำไมถึงกลายเป็นสีม่วงไปได้วะ พอเห็นบาดแผลที่ตัวมันเองใช้ปลายมีดกรีดเพื่อดึงเอาลูกดอกปลายแฉกออกจากไหลกลายเป็นสีม่วงไปเท่านั้น ไอ้โย่งก็ต้องอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นสุดขีด หมาต่างตัวที่โดนยิงด้วยลูกดอกตายแล้ว บาดแผลมันก็กลายเป็นสีม่วงแบบนี้เหมือนกันเลือดเอ๊ะ ทำไมเลือดก็กลายเป็นสีม่วงไปด้วย ไอ้ปอง ซึ่งถลาเข้าไปนั่งคุกเข่าดูอาการเพื่อนร่วมทีมด้วยความเป็นห่วง และพอเห็นเลือดจากบาดแผลไอ้สมที่ไหลแดงฉานออกมากลายเป็นสีม่วงไปเท่านั้น มันก็ต้องกระหืดกระหอบออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน จังหวะเดียวกันนั่นเองผู้หญิงชาวเขาทั้ง3คนที่กินยานอนหลับจากกระติกน้ำเข้าไปก็เริ่มได้สติสัมปชัญญะขึ้นมาทีละคน คราวแรกผู้หญิงทั้ง3คนมีท่าทีงุนงงคล้ายๆกับผู้ที่นอนตื่นใหม่ๆแต่พอเห็นร่างของไอ้สมนอนแน่นิ่งอยู่กับผืนเท่านั้น เหมยยินเหมยฟ้านและเหมยลี่ก็ผวาเข้าไปดูเหตุการณ์ด้วยความตกใจ อย่างน่อง แผลที่เกิดจากพิษอย่างน่องใครเป็นคนยิงพวกนาย เอ๊ะ ลูกดอกนี่เป็นของพวกเรานี่ พอเหมยยินมองเห็นบาดแผลของไอ้สมเท่านั้นก็อุทานออกมาว่าเป็นพิษที่เกิดจากอย่างน่อง และพอสายตามองไปเห็นลูกดอกที่ไอ้สอนดึงออกจากไหลแล้วโยนทิ้งอยู่ที่ผืนเท่านั้น หญิงชาวเขาก็ละลำลักออกมา เพราะจำลูกดอกหน้าหมายของชาวเหยาซึ่งเป็นชาวเขาเผ่าเดียวกันกับเธอได้อย่างแม่นยำ พวกเรานอนหลับเพลินไป พอตื่นขึ้นมาก็โดนลูกดอกยิงออกมาจากราวป่า หมาต่างก็โดนยิงตายไปตัวหนึ่งพวกเธอมียาแก้อย่างน่องหรือเปล่า ไม่มีจ้ะนาย ยาแก้อย่างน่องจะอยู่ติดกับตัวผู้ชายเท่านั้น ถ้าพวกนายจับตัวคนยิงนี้ได้นายคนนี้ก็อาจจะมีหวังรอดตาย แต่นี่เห็นจะช้าไปเสียแล้วเพราะลองเลือดเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีม่วงแบบนี้แล้วก็ไม่มียาใดๆจะแก้ได้หรอกจ้ะนาย คำพูดของเหมยยินทำให้ใบหน้าของไอ้สอนและไอ้ปองซีดเผือดลงอย่างสังเกตเห็นได้ชัด น้ำลาย น้ำลายไอ้สมก็เป็นสีม่วงด้วย น่ากลัวไม่รอดแน่ ไอ้ปองและล่ำละลักออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคนเมื่อมองเห็นน้ำลายซึ่งเป็นฟองฟอดอยู่ที่ริมฝีปากของไอ้สมกลายเป็นสีม่วงคล้ำไปอย่างน่าอัศจรรย์ใจ สงสัยมันจะขาดใจแล้ว ไอ้สอนพึมพำพลางยกมือไปอังลมหายใจที่จมูกของเพื่อนคู่หูอยู่ชั่วครู่หนึ่ง และเพื่อให้แน่ใจจริงๆมันก็ก้มลงเอาหูแนบกระทรวงอกของไอ้สมอีกพักหนึ่ง เมื่อไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นมันก็พูดต่อไปอีกด้วยความสลดใจ ไอ้สมตายแล้ว มันไม่น่าจะเคราะห์หลายขนาดนี้เลย ชิบหายแล้วผิวหนังไอ้สมกำลังจะกลายเป็นสีม่วง ดูไอ้สอนดู ไอ้ห่าพิษอย่างน่องของมันทำไมหลายกาจแบบนี้วะ คำพูดของไอ้สอนยังไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ไอ้ปองซึ่งบังเอิญมองไปเห็นมือและเท้าของเพื่อนคู่หูเริ่มจะกลายเป็นสีม่วงเข้าพอดี ก็ต้องร้องโวยวายให้ไอ้สอนดูด้วยความตื่นเต้นสุดขีด มันเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาที่สองทรชนไม่ได้เคยพบเห็นมาก่อน และเมื่อเดินกลับเข้าไปดูซากหมาต่างที่นอนตายอยู่ณบริเวณห้วยอีกด้วยแล้วทั้งหมดก็พบกับซากหมาต่างตัวเคราะห์หลายผิวหนังกลายเป็นสีม่วงไปหมดทั้งตัวเหมือนกับศพไอ้สมไม่มีผิด เล่นเอาไอ้สอนและไอ้ปองถึงกับยืนจังงังเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง อย่างน่องคือยาพิษที่พวกชาวเขาสกัดออกมาจากเถาวัลย์ในป่า แล้วนำมาผสมกับหัวว่านชนิดหนึ่งที่กรรมวิธีของมันถูกปกปิดเป็นความลับ พิษสงของมันเมื่อติดปลายลูกดอกสามารถล้มแม้กระทั่งช้างตัวมหึมาได้อย่างง่ายดาย และนั่นก็เป็นเพียงแต่ข่าวลือที่ไอ้สอนและไอ้ปองเคยได้ยินมาเท่านั้นแต่พอมาเห็นเข้าด้วยตาตนเองมันก็เลยทำให้ทั้งสองคนถึงกระเซ่อไปอย่างถนัดใจ ผู้หญิงชาวเขาทั้งสามคนมีท่าทีหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างสังเกตเห็นได้ชัด เพราะรู้กฎหมายดีว่าการที่ชาวเขาฆ่าคนในเมืองตายสักคนหนึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงขนาดเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองจะต้องขึ้นไปตามล่ากันอย่างชนิดเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียว แต่ทว่าในมุมกลับกันลองชาวเขาโดนคนในเมืองฆ่าตายมันก็เหมือนกับสุนัขตายกลางถนนไม่มีผิด กว่าเจ้าทุกข์จะเดินจากยอดเขาลงมาแจ้งตำรวจได้ ซากศพผู้ตายก็เน่าเปื่อยหาทางพิสูจน์หลักฐานแทบไม่ได้ ลูกดอกหน้าหมายของพี่เล่าลือ ยินจำได้ ในขณะที่เดินทางกันต่อไปเหมยยินซึ่งเดินหันหน้าหันหลังล็อกแลกไปตลอดทางก็หันไปกระซิบกับเหมยลี่ด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ก็พวกเราหลบลงมาพี่เล่าลือกำลังเข้าทรงอยู่พอดีไม่ใช่หรือทำไมพี่เล่าลือตามมาถูกล่ะ เหมยลี่กระซิบตอบออกไปพร้อมกับหันไปชำเลืองดูไอ้สอนและไอ้ปองแวบหนึ่ง ลูกดอกที่ปักอยู่บนซากหมาต่างก็เป็นของพี่เล่าสา ฟานจำได้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าทั้งพี่เล่าลือและพี่เล่าสาคงจะติดตามพวกเราลงมาจากดอยภูลังกาแน่ๆเหมยฟานออกความเห็นขึ้นมาบ้าง ถ้าพี่เล่าลือพี่เล่าสาลงมาจากดอยพี่เล่ายีก็ต้องตามมาด้วยอย่างแน่ๆเพราะสามคนนี้ต่างก็ชอบพวกเราและมักจะตามตืออยู่เสมอๆเหมยลี่พูดขึ้นมาตามเหตุผลที่เป็นจริง สายตาชำเลืองดูสองข้างทางด้วยท่าทางกระสับกระส่าย เพราะมั่นใจว่าไอ้หนุ่มชาวเหยาทั้งสามคนซึ่งตามตือพวกเธอทั้งสามคนอยู่ จะต้องเป็นต้นเหตุการฆ่ากันตายอย่างไม่ต้องสงสัย และยิ่งไปกว่านั้นลางสังหรณ์บางอย่างที่บอกไม่ถูกทำให้หญิงสามคนรู้โดยสัญชาตญาณของชาวเขาว่า ขณะนี้ชาวเหยาทั้งสามคนจะต้องสะกดรอยตามพวกเธอมาอย่างแน่นอนโดยหารู้ไม่ว่าความจริงแล้วเล่าสาและเล่ายีโดนไอ้สอนยิงทิ้งไปแล้วอย่างทารุณที่สุด จะเหลืออยู่เพียงคนเดียวก็คือเล่าลือแฟนของเหมยยินที่รอดจากกระสุนปืนของไอ้สอนไปอย่างหวุดหวิดเต็มที และในขณะนี้ก็กำลังเคลื่อนที่สะกดรอยตามขบวนของบุคคลทั้งห้าไปอย่างเงียบเชียบเหมือนกับรอจังหวะฆ่าอย่างใจเย็น แต่มันก็ไม่ใช่ของง่ายๆนักเพราะขณะนี้ทั้งไอ้สอนและไอ้ปองต่างก็กระชับปืนอยู่ในมือในสภาพเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา จบตอนที่ 5 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ย้อนกลับไปบนภูลังกาหมอผีชาวเหยาที่กำลังสั่นระฆังเล็กๆอยู่ในมือต่อหน้ารูปเทพเจ้าซึ่งเป็นภาพเขียนสีน้ำมันที่มีลักษณะเหมือนกับรูปขุนนางจีนหลายสิบรูปในผืนแผ่นเดียวกัน ลืมตาโพลง แล้วหยุดสวดมนต์อย่างกระทันหัน เล่นเอาชาวเหยาที่ร่วมพิธีอยู่ต่างก็เงยหน้าขึ้นจ้องจับอากัปกิริยาของหมอผีเป็นจุดเดียวกัน ชาวผืนลาบฆ่าพวกเราตาย ข้ารู้ข้าเห็น พวกมันใช้กระบอกเหล็กยิงพวกเราอย่างทารุณ ภาษาชาวเขาที่ดังออกจากปากของหมอผีซึ่งกำลังเข้าทรงอยู่ ทำให้ชายเหยาทุกคนพึมพำออกมาฟังไม่ได้สับไปหมด ชาวพื้นราบหมอคงจะหมายถึงพวกที่มาติดต่อซื้อฝิ่นกับพวกเราใช่ไหม หน้านี้ไม่ใช่ฤดูเก็บฝิ่นชาวผืนราบที่ไหนจะขึ้นมาบนดอย ชาวผืนราบฆ่าพวกเราในวันพิธีไหว้ผี มันดูถูกบรรพบุรุษของเรา พวกเราถูกฆ่า ถูกฆ่าที่ไหน หมอลองเข้าทรงดูอีกทีสิว่าเป็นใคร ชายฉกรรจ์ชาวเหยาที่นั่งล้อมวงอยู่ต่างก็สอบถามหมอผีกันให้ขลมไปหมด หมอผีหลับตาแล้วสั่นระฆังเล็กๆต่อไปอีก ปากกระพร่ำสวดมนต์ด้วยน้ำเสียงเร็วปลือ ชั่วอึดใจใหญ่ๆก็ลืมตาค้างโพลงเหมือนอย่างครั้งแรกๆเล่นเอาชาวเหยาที่ส่งเสียงพูดจาซักถามกันให้แซดไปหมดไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ต้องเงียบเสียงลงไปเป็นปิดถิง ข้ามองเห็นไม่ถนัดแต่พวกเราก็ฆ่าพวกมันตายไปคนหนึ่ง สีม่วง เลือดมันกำลังจะกลายเป็นสีม่วงไปหมดทั้งตัว พวกเรากำลังหนีกระเซาะกระเซิงขึ้นมาบนดอยคนหนึ่ง หมอผีเล่าเหตุการณ์เหมือนกับมองเห็นด้วยตาตนเองก็ไม่ปาน และก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งนัก เพราะพอหมอผีพูดจบลงเท่านั้นร่างของเล่าลือชาวเหยาคนหนึ่งในจำนวน3คนที่รอดชีวิตจากปืนของไอ้สอนและไอ้ปองก็เดินล้มลุกคลุกคลานเข้ามาในหมู่บ้าน แล้วล้มฟุบลงเบื้องหน้าหมอผีที่กำลังเข้าทรงในสภาพร่างกายแดงฉานด้วยเลือดไปหมดทั้งตัว เล่าลือไอ้เล่าลือใครยิงเอง พี่เล่าลือ ตายแล้วพี่เล่าลือโดนยิง เมื่อทุกคนจำได้ถนัดว่าเป็นใคร เสียงอุทานของชาวเหยาทั้งชายและหญิงก็ดังแซดขึ้นมาอีกวาระหนึ่ง และพร้อมๆกันนั้นชายฉกรรจ์ที่สนิทชิดเชื้อกับเล่าลือบางคนก็ผวาเข้าไปประคองศีรษะของชาวเขาผู้เคราะห์หลายขึ้นพาดตัก ปากก็ละล่ำละลักถามด้วยความแข็งใจ ใครทำมึงไอ้เล่าลือกูจะแก้แค้นให้มึงเอง คนผืนราบแต่ไม่ใช่คนเมือง พวกมันเป็นคนบางกอก เล่าลือพูดด้วยน้ำเสียงกระท่อนกระแท่นเลือดจากตีนผมไหลพลักออกมาแดงฉานอย่างน่ากลัว พวกบางกอกยิงมึง ตาฝาดไปละมั้งพวกบางกอกที่ไหนจะขึ้นมาบนดอยพวกเรา ชายฉกรรจ์ชาวเหยาคนที่ประคองศีรษะเล่าลือพาดตัก ถวงติงออกมาตามเหตุผลที่เป็นจริง พวกบางกอกจริงๆมันหลอกผู้หญิงของเราไปขาย ข้าตามมันลงไปเจอมันกำลังข่มขืนพอดี เล่าลือเล่าเหตุการณ์ด้วยน้ำเสียงกระท่อนกระแท่น ลมหายใจขาดเป็นห้วงๆลักษณะอาการเท่าที่มองเห็นรู้สึกว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานนัก หลอกผู้หญิงเราไปขาย มันหลอกใครไป บอกกู บอกกูเร็วๆชายฉกรรจ์ชาวเหยาคนที่อุ้มร่างของเล่าลือขึ้นพาดตักซักถามออกมาอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบจากเล่าลือนอกจากเสียงอึกอักอึกอักจากลำคอของชาวเหยาผู้เคราะห์หลายดังเป็นระยะระยะ อย่าเพิ่งตายไอ้เล่าลือมึงอย่าเพิ่งตาย บอกกูก่อน เมื่อเห็นอาการของเพื่อนมีท่าทีว่าจะขาดใจตายไม่วินาทีใดก็วินาทีหนึ่ง ชายฉกรรจ์ชาวเหยาก็ใช้มือเขย่าร่างของเล่าลือแรงๆ ปากก็ตะโกนกรอกลงไปในหูด้วยท่าทางกระสับกระส่าย เหมยยิน เหมย เล่าลือเผยอริมฝีปากบอกชื่อผู้หญิงชาวเขาที่โดนคนบางกอกหลอกไปขายออกมาได้อย่างลำบากยากเย็น และพอจะบอกชื่อเหมยฟานเป็นอันดับต่อไป หัวใจของเล่าลือก็หยุดเต้นอย่างกระทันหัน ร่างกระตุกแอ่นขึ้นสุดแรงวิญญาณหลุดลอยออกจากร่างในบัดดล เล่าลือมันเดินทางไปตามพรหมลิขิตของมันแล้วพวกเจ้าไม่มีทางจะไปหยุดยั้งมันได้ ชีวิตเกิดได้ก็มีวันแตกดับได้เช่นกัน หมอผีซึ่งยืนดูเหตุการณ์อยู่โดยไม่ได้พูดจาอะไรออกมาเลยแม้แต่คำเดียวเพิ่งจะพูดขึ้นเป็นครั้งแรก และนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ชาวเขาผู้เคราะห์หลายหมดลมหายใจอย่างสิ้นเชิงแล้ว เหมยยิน เหมยยินโดนชาวบางกอกหลอกไปขาย ใครเห็นเหมยยินบ้าง ชายฉกรรจ์ชาวเหยาวางร่างเล่าลือลงบนผืน แล้วลุกพรวดขึ้นยืนปากก็ร้องตะโกนถามชาวเหยาทั้งชายและหญิงออกไปดังๆเล่นเอาทุกคนต้องค้นหาหญิงชาวเขาอันเป็นต้นเหตุแห่งการตายอันน่าสยดสยองนั้นวุ่นวายไปหมด ไม่ถึง10 นาที ชาวเหยาทั้งหมดที่ร่วมอยู่ในพิธีเซ่นไหว้ผีบรรพบุรุษก็ตะโกนบอกถึงการหายตัวไปของผู้หญิงทั้งสามให้แซดไปหมด เหมยยินเหมยฟานเหมยลี่หายไปหมดทั้งสามคน ธิดาชาวเขา พวกบางกอกมันหลอกเอาธิดาชาวเขาของเราไป หลองธิดาชาวเขา เหมยลี่และเหมยฟ่านก็หายไปด้วย เมื่อรู้ว่าผู้หญิงชาวเขาทั้งสามคนที่คณะกรรมการศูนย์วิจัยชาวเขาส่งตัวไปประกวดนางงามที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วสามารถคว้าตำแหน่งธิดาชาวเขาและรองมาได้ทั้งสามคนหายตัวไปอย่างลึกลับจากพิธีงานเซ่นไหว้ผีเท่านั้น ชาวเหยาทั้งชายและหญิงบนดอยภูลังกาก็ตะโกนบอกกันให้ขลมไปหมด ตามมัน ฆ่ามันให้หมดมันเหยียบย่ำหัวใจพวกเรา เสียงตะโกนของชายฉกรรจ์ที่ดังแทรกซ้อนขึ้นมาทำให้ชาวเหยาที่ใจร้อนบางคนวิ่งปราดออกจากวงพิธีอย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ มันก็เลยทำให้ชายฉกรรจ์คนอื่นๆวิ่งตามไปด้วยอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ และเมื่อทุกคนวิ่งกลับเข้ามารวมในลานพิธีอีกครั้งมันก็แทบไม่น่าเชื่อที่ชายฉกรรจ์ชาวเหยาเหล่านั้นมีอาวุธปืน M16 ซึ่งเป็นอาวุธหลายแรงกระชับอยู่ในมือเกือบครบถ้วนทุกตัวคน ความใจร้อนจะทำให้พวกเจ้าทำลายแผนการของเราจนหมดสิ้น เอาอาวุธสงครามไปเก็บเดี๋ยวนี้ หมอผีตวาดขึ้นมาด้วยใบหน้าโกรธจัด พวกเราต้องการฆ่ามัน มันเหยียบย่ำหัวใจพวกเรา หมอห้ามเราทำไม เลือดต้องล้างด้วยเลือดพวกข้าต้องการสั่งสอนให้พวกมันรู้สำนึกว่าคนดอยก็มีหัวใจเหมือนกัน ชายฉกรรจ์ชาวเหยาตะโกนพร้อมกระชูปืน M16 ขึ้นเหนือศีรษะด้วยท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือ พวกเจ้าอยากจะให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยรู้แผนการของพวกเราใช่ไหม ความใจร้อนและความผุนผันของพวกเจ้าจะทำให้เจ้าหน้าที่วิจัยชาวเขาเห็นปืนสงครามอันร้ายแรงนี่ทันที เอาปืนไปเก็บเดี๋ยวนี้ คำสั่งอันเด็ดขาดของหมอผีซึ่งมีลักษณะท่าทางเหมือนกับชาวยวน ทำให้ชายฉกรรจ์ชาวเหยา ทยอยกันเอาปืนสงครามไปเก็บในคลังอาวุธซึ่งออกแบบสร้างอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินแล้วพลางทางขึ้นลงเอาไว้ด้วยต้นหญ้าอย่างแนบเนียนโดยไม่ปิปากพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว เป็นที่น่าสังเกตว่าภายในคลังอาวุธดังกล่าวนอกจากจะมีปืน M16 วางเรียงรายเป็นตับแล้ว อาวุธหนักชนิดเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนไหลแรงสะท้อนถอยหลังอีกจำนวนหนึ่งก็ยังถูกนำมาซ่อนเอาไว้อีกด้วยหลายกระบอกอันแสดงให้เห็นว่าชาวเหยากลุ่มนี้มีแผนการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มุ่งหลายต่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยอย่างไม่ต้องสงสัย พวกมึงมันโง่เง่ากูจะปลุกปั่นยังไงก็ได้ถ้าแผนการรวมกำลังและล้างสมองของชาวเขาของกูเป็นผลสำเร็จ ประเทศของกูจะเป็นหนึ่งในอินโดจีนอย่างไม่ต้องสงสัย ไทยจะโดนบีบล้อมทั้งสามด้าน เส้นทางถอยหนีก็คือทางทิศใต้ทิศเดียวเท่านั้น เหมยยินเหมยฟานเหมยลี่ เธอจะต้องทำงานชิ้นนี้เป็นผลสำเร็จ หมอผีพึมพำอยู่ในใจด้วยความกระยิมใจ ในตาหลับพลิมปากก็ขมุบขมิบสวดมนต์ต่อไปอีกอย่างไม่หยุดหย่อน และขังเล็กๆในมือสั่นเป็นจังหวะ แล้วอึดใจใหญ่ๆต่อมา คนทรงเจ้าที่ชาวเหยาทุกคนเชื่อฟังและเคารพนับถือเหมือนกับเทพเจ้าองค์หนึ่งก็ลืมตาขางโพง ปากก็หยุดสวดมนต์แล้วคำรามออกมาดังๆด้วยน้ำเสียงแหบห้าว ฆ่ามัน ฆ่าพวกมันทุกคนด้วยลูกดอกอาบยางน่องที่สวรรค์ประทานมาให้ประชาชนชาวเหยาแต่เผ่าเดียว เลือดสีม่วงจะอาบไหลท่วมแผ่นดิน มันเป็นคำพูดที่ปลุกปั่นและยุยงประชาชนชาวเขาให้เห็นผิดเป็นชอบอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันก็ทำให้เห็นอย่างเด่นชัดว่าหมอผีมีเจตนาบางสิ่งบางอย่างเคลือบแฝงอยู่ในคำพูดนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย และยิ่งเห็นชายฉกรรจ์ชาวเหยาทุกคนชูหน้าไม้ซึ่งใช้ยางน่องที่ตัวเขาเองนำติดตัวมาอาบลูกดอก แล้วเปล่งเสียงตะโกนด้วยท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือด้วยแล้ว หมอผีก็ต้องแอบยิ้มกับตัวเองด้วยความกระยิมใจ มันเหยียบย่ำหัวใจพวกเรา มันเข้ามาทำลายพิธีเซ่นไหว้ผี ซึ่งเป็นพิธีสืบเนื่องต่อกันมาหลายชั่วคน สังหารมัน สังหารมัน และเพื่อเป็นการตอกย้ำความเจ็บแค้นให้กับประชาชนชาวเหยามากขึ้นอย่างชนิดไม่มีวันลืม หมอผีดังกล่าวก็ได้พูดจาปลุกปั่นประชาชนชาวเขาผู้ด้อยพัฒนาต่อไปอีกด้วยท่าทางเหมือนกับจะเจ็บแขนแทนไปด้วย ลงไปเก็บศพพวกเราที่ตายขึ้นมาทำพิธีพร้อมกับศพไอ้เล่าลือ ข้าจะปลุกวิญญาณผู้กล้าหาญให้ลุกขึ้นมากำจัดผู้เหยียบย่ำหัวใจชาวเหยาทั้งมวล ไปเอาศพมาให้ได้ และพอหมอผีสั่งให้ชาวเหยาลงไปเก็บศพพวกที่โดนคนบางกอกฆ่าตายขึ้นมาทำพิธีตามประเพณีของชาวเหยาแล้ว เขาก็ผละจากลานพิธีเดินมุ่งหน้าเข้าไปที่คลังอาวุธสงครามด้วยท่าทางรีบร้อน โดยไม่สนใจใยดีต่อกลุ่มชายชาวเหยาที่ขณะนี้วิ่งกลูกันลงจากยอดเขาด้วยท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือ คนโง่อย่างพวกมึงมันก็ต้องตกเป็นมือเป็นตีนของประเทศกูแบบนี้แหละ หมอผีพึมพำพร้อมกับเปิดช่องลับเข้าไปในคลังอาวุธใต้ดิน แล้วตรงเข้าไปเปิดกล่องกระดาษหยิบวิทยุสนามแรงสูงขึ้นมาวางกับผืน พลางเปิดสวิตช์ติดต่อไปยังสถานีลึกลับแห่งหนึ่งด้วยคำพูดที่เป็นรหัสเหมือนกับจะรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ในที จบตอนที่ 6 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ